ไปดูที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับจาก เจ็ด วันอันตราย เมื่อวานนี้นับเป็นวันแรกฮะก็มีตัวเลขนะครับที่ขยับมานะฮะล่าสุดรายงานเมื่อช่วงเช้า
ครับ
เสียชีวิตไป สี่สิบสอง รายด้วยกัน แล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับประมาณ ห้าร้อย ครั้งครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับก็รายงานตัวเลขอุบัติเหตุในช่วง เจ็ด วันอันตราย เมื่อวานนี้วันแรกนะฮะวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมจนถึงวันที่ สี่ มกราคมครับ ทั่วประเทศครับเกิดอุบัติเหตุทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบสี่ ครั้ง มีผู้เสียชีวิตในวันแรก สี่สิบสอง คน บาดเจ็บ ห้าร้อยหกสิบห้า คนครับ อุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากสาเหตุเดิมๆ ก็คือ การเมาสุราและขับรถนะฮะ แล้วก็มีการขับเร็วเกินกว่ากำหนดด้วยยานพาหนะสูงที่สุดครับยังเป็นรถจักรยานยนต์นะฮะที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง อุบัติเหตุนะครับที่เกิดสูงสุดอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดณขณะนี้นะครับอยู่ที่ปทุมธานีมียอดผู้เสียชีวิตล่าสุดเข้ามา สี่ รายด้วยกันครับ
อ่าครับช่วงนี้เองก็ถือว่าต้องเพิ่มความระวังกันมากขึ้นนะครับคนเดินทางกันเยอะนะครับดื่มไม่ขับเมาไม่ขับนะครับส่วนที่อื่นนะครับไปดูนะครับสถานการณ์ทั่วประเทศกันบ้างนะครับเริ่มที่จะเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นหลายจังหวัดนะครับอย่างเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์รถยนต์เนี่ยชนเสาไฟฟ้านะครับมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายด้วยกันจุดที่เกิดเหตุนะครับอยู่ที่ถนนศรีหราชเดโชชัยนะครับอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับเจ้าที่เองไปตรวจสอบนะครับอันนี้เป็นสภาพที่เกิดเหตุรถคันที่ชนเสาไฟฟ้านะครับเป็น โตโยต้า วีออส สีบอลนะครับทะเบียนกไก่ต่อเต่าหนึ่งห้าเก้าพิษณุโลก
ครับ
สภาพก็คืออัดเนี่ยก๊อปปี้ติดอยู่กับเสาไฟฟ้าแรงสูงในรถเองพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับก็เป็นคนขับนะครับเจ้าที่ต้องนำอุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างออกมาจากรถนะครับผู้เสียชีวิตครับคือคุณฉัตรชัยแซ่ด่านนะครับก็อายุ ยี่สิบสอง ปีสภาพศพนี่กระดูกหน้าอกหักหลายท่อนเลยนะครับคือเบื้องต้นเองตำรวจก็คาดการณ์นะครับว่าผู้ตายเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านคือใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับบ้านเนี่ยประมาณสักห้าสิบเมตรจากจุดเกิดเหตุก่อนที่รถน่าจะเสียหลักนะครับหลุดโค้งแล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้าเพราะว่าตัวคนขับเองก็ไม่สวมเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับจึงทำให้เสียชีวิตฮะ
ครับผมคือบางทีเวลาใกล้ถึงบ้านแล้วนะฮะหลายคนอาจจะลืมไม่ได้คาดเข็มขัดหรือว่าบางทีคิดว่าออกไปใกล้ๆนะฮะก็ละเลยความปลอดภัยอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์หนึ่งนะครับส่วนที่จังหวัดหนองคายครับอันนี้เป็นอุบัติเหตุนะครับรถ
ครับ
พลิกคว่ำอยู่ที่บริเวณห้างโกลบอลเฮาส์หนองคายตรงกมที่ห้าถึงหกครับเส้นมิตรภาพหนองคายอุดรขาเข้านะฮะมีผู้บาดเจ็บติดอยู่ในรถแต่ว่าโชคดีที่เป็นเพียงแค่บาดเจ็บนะฮะไม่ได้มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจากมูลนิธิสว่างคงคาธรรมสถานของหนองคายก็ไปที่เกิดเหตุครับ รถที่เกิดเหตุเป็นรถโตโยต้าสีขาวทะเบียนหนึ่งทอพุเท่าชอชิงหกศูนย์หนึ่งกรุงเทพมหานครคือมันพลิกคว่ำครับไปตกอยู่ตรงร่องระบายน้ำกลางถนนนะครับ มีคนติดในรถนะฮะเนื่องจากตัวคอนโซลที่อยู่บริเวณหน้ารถเนี่ยมันยุบลงมาทับทำให้ไม่สามารถขยับขาได้ฮะเจ้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำตัวออกจากรถใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงครับ
ครับ
คนขับชื่อว่าคุณธีรพลพรมลาอายุสามสิบสามปีนะฮะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลหนองคายส่วนสาเหตุกำลังสอบสวนอยู่ฮะว่าเกิดจากอะไรนะครับ
ครับไปดูที่ราชบุรีกันบ้างนะครับอันนี้เป็นรถบัสนะครับเป็นของนักเรียนตระเวนชายแดนนะครับมาจากจังหวัดตากนะครับไปแข่งกีฬาที่เพชรบุรีนะครับอันนี้เป็นขากลับแล้วจะกลับที่จังหวัดตากนะครับปรากฏว่ารถนี่ไปตกร่องกลางถนนนะครับแต่ก็โชคดีไม่มีผู้บาดเจ็บนะครับตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับอยู่ที่สี่แยกไฟแดงเจ็ดเสมียนนะครับบนถนนเพชรเกษมสภาพรถที่เกิดเหตุนะครับก็เป็นรถบัสโดยสารของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสี่นะครับสีขาวแดงคันนี้นะครับก็คือมีนักเรียนเนี่ยอยู่ในรถประมาณสักสี่สิบคนนะครับอันนี้นักเรียนก็ลงมาจากรถแล้วนะครับหลังจากรถตกร่องกลางถนนจากการสอบถามนะครับคุณครูที่เป็นผู้ควบคุมเด็กๆนะครับสิบตำรวจเอกหญิงสุนัชชาชลิดาธนาพรนะครับคุณครูเล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนำเด็กๆนะครับมาจากโรงเรียนตระเวนชายแดนที่สามสิบสี่จังหวัดตากมาเก้าสิบคนด้วยกันนั่งรถบัสมาสี่คันนะครับก็จะไปแข่งกีฬาที่จังหวัดเพชรบุรีปรากฏว่าหลังแข่งกีฬาเสร็จกำลังเดินทางกลับซึ่งรถคันที่เกิดเหตุอันนี้เป็นคันที่สองมีนักเรียนอยู่สี่สิบคนนะครับพอมาถึงสี่แยกไฟแดงเนี่ยรถคันที่อยู่ข้างหน้าเบรกกระทันหันขึ้นมาก็ทำให้รถบัสเบรกไม่อยู่นะครับก่อนที่จะพุ่งชนท้ายเข้าอย่างจังเลยแล้วก็เสียหลักนะครับไปชนเสาต่อหม้อแล้วก็ตกลงไปข้างทางนะครับแต่ก็โชคดีนะครับว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
ครับส่วนที่ควนขนุนนะครับพัทลุงทางเจ้าที่ตำรวจได้รับแจ้งบอกว่ามีรถยนต์พุ่งเข้าไปชนสะพานครับจุดเกิดเหตุมีคนเสียชีวิตไปสามคนนะฮะบริเวณสะพานคลองสาคูที่ตำบลตโนดด้วน ก็ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุฮะรถที่ เกิดเหตุเป็นโตโยต้าวีออสสีบอลทองทะเบียนกไก่ททงหนึ่งสี่เก้าสองสงขลาครับสภาพด้านหน้าเนี่ยพังยับเยินเจ้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนะฮะนำร่างผู้เสียชีวิตสามคนออกมา ทั้งสามคนครับมีคุณสิรินทิพย์เกลี้ยงประดิษฐ์นะครับอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นคนขับส่วนอีกสองคนนั่งมาด้วยก็คือคุณนิรันดร์เกลี้ยงประดิษฐ์อายุหกสิบสองปีและคุณจรัสพัฒน์ เกลี้ยงประดิษฐ์นะครับซึ่งเป็นลูกสาวของคนขับนะฮะก็นำทั้งสามคนเนี่ยออกจาก ซากรถนะครับส่วนเด็กอีกหนึ่งคนฮะอายุห้าขวบนะครับได้รับบาดเจ็บเจ้าที่ก็นำตัวส่งที่โรงพยาบาลควนขนุนนะครับอาการตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับจากการสอบสวนเนี่ยทั้งหมดสี่คนครับ เพิ่งจะพาครอบครัวไปฉลองปีใหม่ในอำเภอเมืองพัทลุงนะครับมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยอาจจะเสียหลักครับทำให้รถพุ่งไปชนคอสะพานอย่างแรงนะฮะแล้วก็มีการ
ครับ
ทำ มีสภาพรถนะฮะตามที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เสียชีวิตไปสามคนแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับช่วงนี้เดินทางกันเยอะนะครับก็เพิ่มความระวังกันด้วยครับเพื่อที่จะป้องกันลดอุบัติเหตุนะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ